สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขนะครับรถยามาฮ่านะครับหรือว่ารถที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำมันนะครับน้ำมันรั่วซึมตรงบริเวณคาบูนะครับ คันนี้ปัญหาของมันก็คือว่าน้ำมันรั่วซึมบริเวณ รูระบายน้ำมันนะครับรูระบายน้ำมันตรงนี้นะครับมันจะมีน้ำมันนะครับรั่วซึมออกมานะครับดูสิครับมันจะล้นออกมาข้างล่างนะครับ มันจะเป็นรู ระบายน้ำมันที่มันล้นคาบูนะครับตัวนี้นะครับ รูระบายตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่า มันมีน้ำมันไหลแบบนี้นะครับให้เรานะครับให้เราปล่อยไว้แบบนี้นะครับอย่านะครับอย่าเอาขึ้นแบบนี้นะครับห้ามนะครับ บางคนก็คือว่าไม่อยากให้น้ำมันไหลลงข้างล่างนะครับ ก็เลยนะครับเอาตัวนี้ขึ้นนะครับแบบนี้ห้ามทำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันที่มันเยอะนะครับน้ำมันที่มันไหลล้นออกมามันไปไหนไม่ได้นะครับมันก็จะวิ่งเข้าไปในเครื่องนะครับมันจะวิ่ง มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะเข้าไปในเครื่องเลยนะครับเข้ามาในเครื่องมันก็จะทำให้เราสตาร์ทรถไม่ได้สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เพื่อนๆนะครับ ท่อตัวนี้นะให้เราปล่อยเป็นอิสระนะครับให้เราปล่อยลงข้างล่างไปเหมือนเดิมนะครับ วิธีการแก้ไข รถที่มีปัญหาแบบนี้ก็คือว่าเราจะถอด คาบูมาล้างนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ ดูระดับ น้ำมันในห้องลูกลอยนะครับ ว่าลูกลอยมันผิดเพี้ยนผิดตำแหน่งหรือเปล่านะครับหรือว่าเข็มลูกลอยมันสกปรกหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข็มลูกลอยมันสกปรกหรือว่ามัน เสื่อมสภาพนะครับมันก็จะทำให้ปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับรถที่เป็นระบบ ก๊อกน้ำมันสุญญากาศหรือว่าก๊อกระบบดูดนะครับก๊อกพวกนี้ ปกติ ก๊อกน้ำมันพวกนี้ครับก็คือว่า มันจะมีน้ำมันเข้าทางนี้ใช่ไหมครับแล้วก็น้ำมันออกทางนี้นะครับแต่ว่า ระบบนี้มันจะใช้ระบบดูดนะครับถ้าเกิดว่ามีแรงดูดจากเครื่องมันถึงจะปล่อยให้น้ำมันนะครับไปที่คาบูได้นะครับไปที่คาบูได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องหรือว่ารถไม่มีแรงดูดจากท่อตรงนี้นะครับมันก็จะ น้ำมันมันก็จะไม่ไหลนะครับแต่ว่าในกรณีนี้ก็คือเราจะต้องมาทำการแก้ไขก๊อกน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า น้ำมันนะครับมันไหลนะครับไหลตลอดเลยนะครับดูสิครับ น้ำมันไหลตลอดเลยนะครับไหลโจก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 เลยนะครับ ก็คือก๊อกน้ำมันตัวนี้มีปัญหาด้วยนะครับ ก๊อกน้ำมันมีปัญหาด้วยเราก็จะได้ทำการถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ มันจะมีประเด็นที่ว่าสปริงนะครับสปริงดันโอลิงเนี่ยสปริงดัน ปิดน้ำมันเนี่ยมันล้านะครับบางทีก็คือสปริงมันล้าแล้วก็ ยางโอลิงมันมีปัญหานะครับหรือว่ามันมีเศษสกปรกไปขวางการปิดของโอลิงหรือว่าปิด น้ำมันอยู่นะครับมันก็จะทำให้น้ำมันรั่วซึมออกมานะครับน้ำมันมันก็จะไหลตลอดนะครับ เราต้องมาแก้ไขก๊อกน้ำมันตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ล้างคาบูด้วยนะครับคันนี้ก็จะทำอยู่2อย่างนะครับดูสิครับน้ำมันไหลโจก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 เลยนะครับเพื่อนๆ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะถอดนะครับเราต้องล้างก่อนนะครับเพราะว่ามันสกปรกมากนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่เหลามานะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นรูตรงนี้นะครับ ปั่นรูตรงนี้เลย ปั่นอีกทีนึง พอ นี่เลยนะครับอันนี้เราได้ทำการปั่นแล้วนะครับสิครับ เงาแวบ เข็มลูกลอยตรงนี้มันเป็น เหล็กนะครับตรงนี้มันเป็นเหล็กอยู่นะครับ อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้าบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นลูกยางนะครับอันนี้มันจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กก็ไม่เป็นไรนะครับใส่ไปเลย นี่ล้างสักหน่อย เดี๋ยวเรามาเช็คระดับน้ำมันกันเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่น็อตนะครับ ผมแค่ประกบไว้เฉยๆนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำมันใส่ลงไป
ฝนตกมาแล้วเลย
ครับ
ช่างถึงซ้อนี่จึงกะ
ลูกโซ่ล่ะ
nhán cóพอđóพอยังไงก็เล่นโบ๊ะ
ตัวนี้นะ
แม่นก็
ครับ นี่นะครับ
นั่นแย่อย่างมัน
น้ำมันรั่ว น้ำมันพอได้อยู่ เดี๋ยวเราจะปรับให้มันลงอีกนิดนึงสูงไป
อันหายไปพ่อ
<coughs> น้ำมันมันเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะดัดตรงนี้ออกนิดนึง เอาละ เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบนะครับ เรามาลองอีกรอบเลย ก็ยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะให้มันลดลงอีกนิดนึงนะครับ ให้มันลดลงอีกนิดนึง หาลาดรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง โอ้ย เรามาแกะดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับลงอีกนิดนึง ทีนี้เราจะดัดตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคขนาดนี้พอนะครับ ขนาดนี้ก็โอเคนะครับก็ได้ขนาดนี้ก็พอละเราก็จะเอาไว้ประมาณนี้แหละ ถ้ามันน้อยเกินไปนะครับมาเวลาที่เราเร่งเนี่ยมันจะสะดุดนะครับ แต่ถ้ามันเยอะเกินมันก็จะล้นออกมานะครับเอาประมาณนี้ก็พอนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้รอนะครับ ถอดตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นก๊อกน้ำมันสุญญากาศนะครับมันจะเป็น ระบบดูดนะครับตัวนี้ ระบบดูด ตัวนี้มันปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับ เราจะแกะมาล้างนะครับ ถ้าล้างแล้วยังไม่หายก็ อาจจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับ รุ่นนี้คือว่ามันดีก็คือว่ามันสามารถถอดมาล้างได้นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้ ค่อยๆแงะนะครับเดี๋ยวมันขาดนะครับ ข้างในมันจะเป็นแผ่น ไดแฟรมนะครับ ค่อยๆแงะนะครับเดี๋ยวมันจะขาด นี่เลยนะครับ ถ้าลูกยางตัวนี้มันปิดไม่สนิทอ่ะมันจะทำให้น้ำมันไหลตลอดนะครับ อันนี้คือ ถังน้ำมันอาจจะสกปรกนะครับดูสิครับมันมีเศษนะครับเศษ ทุกตะกอนขี้สนิมนะครับ เศษตะกอนขี้สนิมพวกนี้มันจะสกปรกนะครับมันจะทำให้ เวลาที่ ก๊อกเวลาที่ซีลตัวนี้มาดันเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ปิดไม่สนิทนะครับดูสิครับ อันนี้คือเศษนะครับเศษ ที่อยู่ในถังน้ำมันนะครับมันจะเข้ามาตรงคาบู มันจะเข้ามาในก๊อกน้ำมันนะครับสิครับเต็มเลย ถังน้ำมันเป็นสนิมนะครับตัวนี้ เอาละเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้ก่อน แต่ถ้าไม่หายก็ต้องได้เปลี่ยนเข็มลูกลอยใหม่นะครับเข็มลูกลอยก็มีความสำคัญมากนะครับ ถ้าเข็มลูกลอยไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ น้ำมันนะครับ น้ำมันรั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่ออันนี้กันเลยนะครับ อันนี้มันจะมีสปริงดันอยู่นะครับถ้าสปริงตัวนี้มันอ่อนมันล้านะครับ มันจะทำให้ ตัวนี้มันดันปิดไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงสปริงให้มันออกมานิดนึง ให้มันแข็งนิดนึงนะครับ เวลาใช้ไปนานๆแล้วสปริงมันอ่อนมันล้านะครับมันจะทำให้มันดันลูกยางตัวนี้ปิดไม่สนิทนะครับ พอปิดไม่สนิทน้ำมันก็จะไหลออกตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันตัวนี้ลูกยางแผ่นตัวนี้มันไม่รั่วนะครับก็ใช้ได้นะครับ ถ้ากรณีที่แผ่นตัวนี้มันรั่วเนี่ยน้ำมันมันจะไหลออกบริเวณรูตรงนี้นะครับ น้ำมันมันจะไหลออกตรงนี้เลยนะครับถ้าแผ่นมันรั่วเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้น้ำมันมันจะซึมเข้าไปอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะไหลออกตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวนี้ มันแค่มีเศษสกปรกไปติดเฉยๆล้างอย่างเดียว ใช้น้ำมันเบนซินล้างนะครับ ตัวนี้มันจะมีลูกยางอยู่นะครับลูกยางตัวนี้ก็ถือว่าปกติดีนะครับใช้ได้อยู่นะครับถ้าลูกยางตัวนี้เสียมันจะปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับ เอาละอันนี้เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้มันจะคว่ำหน้าอย่างนี้นะครับเพื่อน ตัวนี้มันจะเป็นตัวปิดน้ำมันนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับมันจะปิดน้ำมัน แล้วก็ตามด้วยสปริงนะครับสปริงดันเอาไว้นะครับ สปริงมันดันเอาไว้ เห็นไหมครับง่ายๆนะครับ รุ่นนี้ดีนะครับก็คือว่าสามารถถอดมาล้างได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Honda เนี่ยมันจะล้างไม่ได้ เอาละเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ เอาละเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับใส่ ก๊อกน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ทำการเติมน้ำมันไปแล้ว1 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราจะ มาดูนะครับว่ามันจะหยุดไหลหรือเปล่านะครับตอนนี้คือมันไม่ไหลนะครับตอนนี้คือสภาพปกติมันจะไม่ไหลนะครับเดี๋ยวผมจะดูดนะครับ ใช้ปากดูดเลยนะครับ ใช้ปากดูดเลย เดี๋ยวผมจะดูดนะครับ นี่นะครับเวลาดูดเนี่ยมันต้องไหลนะครับ มันต้องไหลแล้วก็เวลาที่เราไม่ดูดเนี่ยมันต้องหยุดไหลนะครับ มันก็จะมีค้างที่อยู่ค้างอยู่ในท่อบ้างก็มีนะครับ เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ นี่เลยครับมันต้อง ถ้าเกิดว่ากล้องน้ำมันดีเนี่ยมันต้องไม่ไหลนะครับมันก็จะหยุดไหล ลักษณะแบบนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะดูดอีกรอบนึงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ากล้องน้ำมันดีนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับกล้องน้ำมันดีอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่เลยนะครับไม่ไหลแล้วนะครับ ที่มันยังไหลบ้างก็คือว่ามันค้างอยู่ในท่อนะครับมันก็จะมีไหลบ้างนะครับอันนี้คือหยุดไหลแล้วนะครับเห็นไหมครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้เราสามารถซ่อมได้นะครับถอดมาล้างได้นะครับถอดมาล้างได้แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ ของ Honda เนี่ยมันจะถอดมาล้างไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้เราล้างแล้วก็ปกตินะครับแล้วเราก็ได้ทำการเปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะครับท่อตัวนี้มันเก่าแล้วนะครับเราได้เปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะครับ เราจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดูดลงไป ใช้ปากดูดก็ได้นะครับเพราะว่าท่อนี้มันเป็นท่อใหม่นะครับท่อสะอาดอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าน้ำมันมันไหลหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำมันไม่ไหลนะครับ เราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันไหลหรือเปล่า เขย่าเขย่ารถนิดนึง อาการแบบนี้นะครับก็คือว่าถ้าแก้แล้วไม่หายนะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเข็มลูกลอยนะครับ ตอนนี้ ของคันนี้คือเราไม่ได้เปลี่ยนเข็มลูกลอยนะครับ เราแค่ล้าง ทำความสะอาดแล้วก็แก้ไขปั๊มแก้ไขก๊อกน้ำมันด้วยนะครับ2อันนะครับสองเคสเลยนะครับ เอาละก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็น่าจะใช้ต่อได้อยู่นะครับ หลายเดือนนะครับ ถ้ามีปัญหาอีกเราก็จะมาล้างอีกนะครับ เพราะว่าอาการแบบนี้ถ้าเกิดว่าถังน้ำมันเราไม่สะอาดนะครับ ถังน้ำมันเราไม่สะอาดมีคราบสนิมอะไรพวกนี้ คราบสนิมพวกนี้มันจะมาทำให้ก๊อกน้ำมันตัวนี้เสีย แล้วก็มันจะมา ทำให้ เข็มลูกลอยมันปิดไม่สนิทนะครับ เพราะว่ามันจะไปขวางเข็มลูกลอยไว้ทำให้เข็มลูกลอยมันปิดไม่สนิทนะครับ มันก็มีผลเหมือนกันนะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการจอดทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ มาตรวจเช็คดูนะครับ น้ำมันก็ไม่มีนะครับ ไม่มีน้ำมันหยดที่พื้นนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตอนแรกที่มานั้นก็คือว่าน้ำมันมันจะไหลซึมบริเวณรูระบายนะครับรูระบายตรงนี้นะครับไหลซึมตรงนี้นะครับทำให้เราได้ทำการล้างคาบูนะครับคันนี้ก็คือได้ล้างคาบูแล้วก็ได้ทำการปรับเข็มลูกลอยใหม่นะครับ ปรับลูกลอยให้มันต่ำลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดตรงบริเวณเข็มลูกลอยนะครับ แล้วก็ มาแก้ไขนะครับ ก๊อกน้ำมันสุญญากาศที่อยู่ตรงนี้นะครับก๊อกน้ำมันนะครับ มาล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ แล้วทีนี้ ก็จอดทิ้งไว้นะครับ ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่ไหลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าแก้ไขได้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ